คู่หนาฮักนะคะ นี่นี่ตัวใหญ่ๆเขาซื้อปลาทูสดมาแล้วก็สิมาเฮ็ดนะคะพี่น้องนี่ เห็นบ่คะ แล้วก็สิมีผักแกมก็สิมี อ่า ใบสลัดคอสค่ะพี่น้องนะคะ มะเขือค่ะเอียงไปร้านไทยมานะคะ แล้วก็ตำถั่วถั่วก็ซื้อมาจากร้านอินเดียค่ะ นะคะ อ่ามะเขือซื้อมาจากร้านอินเดียแล้วก็มีเส้นโซเม่งค่ะ นะคะเส้นโซเม่ง แล้วก็สิมี ซาลามิค่ะเขาเอิ้นว่าหยังกันล่ะ นะคะแล้วก็มีไส้กรอกเยอรมัน มีไข่ต้มนะคะพี่น้องมีแค่นี้ละค่ะมากินนำกันเลยค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องมาเลยค่ะ คำแรกแหกหมานนะคะ มาพี่น้องคำแรกแหกหมาน อืม ค่ะ ค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้พะนางของขั้วมันเลย ตู้เย็นมันเสียมันดังครับ ฉันโซเม่ง แซ่บพี่น้อง ตำคั่วไปกินโดนละ คนอ่ะ อืม อยากแก่นะคะบักเขือ เลือกอยู่ค่ะมันก็ได้หน่วยแก่ ผู้ใดได้กินข้าว แลงอหย่างกันเนาะพี่น้องอันนี้คือข้าว ข้าวเที่ยงเอียงเด้อค่ะข้าวเที่ยงกับข้าวแลง อืม มากินโดนพี่น้อง ทางไทยเฮาก็สิ สามทุ่มแล้วเนาะ ทางเยอรมันบ่ายสาม นะคะพี่น้อง อืม เส้นโซเมงอันนี้มันเป็นเส้นญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นเอามาขายค่ะ อย่างก็เลยซื้อมา มาพี่น้อง นี่ค่ะ ไปกินโดนนะ หัวฟูคือเก่าพี่น้องอืมงานหลาย เพิ่งเลิกงานค่ะ ใส่มือนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องจังแซ่บเนาะ มักกินตำบักถั่วค่ะ ปลาสู้เฮ็ดบ่ยากเลยพี่น้องปลาทูปลาชูว่าซะ คุณนะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ คุณนะพี่น้องเนื้อมัน อืมใช้ได้ แซ่บเลยอ่ะ วิธีเฮ็ดง่ายๆค่ะ ปลาทูคอหัก หัวก็สิฟูจั่งซี้พี่น้อง ชีวิตสาววานรเฮ็ดงานเนาะ มาห่วงสวยพี่น้อง มะเขือแต่แก่แน่ค่ะ เมื่อวานเนี่ยเลิกงานแล้วก็ไปร้านอินเดียค่ะได้ ปลาทู ปลาทูสดมาเฮ็ดปลาทู มาทูมาเฮ็ดปลาทูอันคอหักแม่กลองเนาะ เดี๋ยวอยากจะให้วิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องง่ายๆ มีไข่พร้อมในพี่น้องเลยป่ะ ยังมากินปลาทู ปลาอีหยังอะไรพี่น้องทุกปลาเลยมากเบิดมากินปลา ใส่มือแน่ใส่ส่วนแน่นะพี่น้อง ไม่ได้ตำหลาย กินผู้เดียว นะไข่ก็เป็นตาแซ่บพี่น้องว่า โอ้ย มาพี่น้อง นี่ข้าว ยุ่มใส่ยุ่มใส่ มา ผักอันนี้แซ่บได้พี่น้องกรอบ กินเผ็ดไปได้ค่ะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง กินเผ็ดน้ำมูกไหล แต่กะยาก บ่กินบ่สวง สดน้ำพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ มันปลาทูค่ะ พี่น้อง อืม ที่บ้านเฮาเนี่ย ทั้ง เพชรได้ปานพี่น้อง เอ่อ ทั้งไทยเฮาเนาะทั้งลาวทั่วยุโรป กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บเลยปลาทู มาเด้อค่ะ กินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้อง กินกับหมู่กับพวก <coughs> ยังพวกส้มตำเลยนะคะ โอ้แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก ใส่ช้อนแหน่ใส่มือแหน่เด้อพี่น้อง อย่างมากินหัวปลาทูพี่น้อง แต่น้อยเนาะ กินแต่ปลาทูคู่มื้อ พ่อก็มักซื้อปลาทูมาให้กิน ห่อข้าวไปโรงเรียนคือปลาทู ปิ้งปลาทูกับปิ้งไส้กรอก ชีวิตเนาะพี่น้อง มื้อไหนมื้อไหนได้กินมาม่าดีใจจ้ะ แต่น้อยๆมื้อใดกินป่นพี่น้องหน้างอเลย ป่นแกงหน่อไม้อะ พอใหญ่ขึ้นมา ก็โหยหาอาหารที่เราเคยกินแต่น้อยๆ แต่น้อยปลาทู ไส้กรอกปลาขี้โกะ เพิ่นซื้อให้ ซื้อไว้ทีละโลสองโลพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวยามดำนาเพิ่นบ่มีเวลาไปหากับข้าว ขอขอบคุณนะคะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องกดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรด้วยค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจกันไปโดนๆนะคะพี่น้องฮักกันหน่อยๆก็ฮักกันไปโดนๆ เผ็ดคักค่ะ เจ้าของตำเองพัดเผ็ดเองค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะ กดแชร์ สิ่งที่สำคัญกดกระดิ่งดังกิ้งกิ้ง เวลาเอียงลงคลิปใหม่ๆก็สิได้แจ้งเตือนพี่น้องนะคะ จังไดเอียงก็ขอขอบคุณมากค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย